ไว้ว่า เคยไหมเอาจริงๆแน่ใจ แน่นะ
อย่าไปบังคับน้องเขา
โดนตีป่ะ โดโดโด เฮ้เฮ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงจะหันหน้ามาทำพ่อมึงกับกูอ่ะมึงหันหน้าไปทางโน้นดิ อีปอบโดนตีป่ะ พอ ไปไปช่วยเผื่อมึงผัวพูดทุย ทำให้กูพูดผิดอีห่านี่ขอเสียงตบมือให้กับนี่
ฮ่าฮ่าเป็นไงครับเป็นไงครับงงไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปเปิดโรงแรมมากูเลย ที่ผายมาปุ๊บมันโชว์จิ๋มนี่คือน้องสาวผมขอฝากไว้ท่านในง่ามตีนนั้นด้วยนะนี่ดูการไหว้เป็นไงมหอยแมงผู้ออกมาปลาบ อ้าวแล้วไข่อ้าว ปะโถ พา พาให้กูขายได้
ยอด
นี่
เนี่ยนักร้องมึงอ่ะ
น้องสาวผมนี่เคยไปเต้นที่ประเทศเยอรมันมาแล้วไปเต้นแดนเซอร์มาเจ็ดวันก่อนกลับนี่ฝรั่งร้องไห้ครับผมไม่รู้ว่ามันเต้นอะไรกันนะฮะ
พ่อใส่ชุดเมื่อกี้สวยใส่ชุดนี้ไม่สวยเลย
หยุดแล้วหยุดแล้วฝนหยุดแล้วครับฝนหยุดแล้ว
อ่าอ่าโชว์เต้นนี่โชว์เต้นนี่ลูกเต้นมาเต้นมาดนตรีมาดนตรีมา
ฝน
เดี๋ยวเดี๋ยว ครับผม ป๋า อะไรนะป๋า ป๋าให้อะไร
รางวัลช้างหนึ่งคน
เปลี่ยนเป็นตังค์ได้ไหมป๋า
ไม่ได้
ไปช้างอ่ะไปช้างอ่ะเออเออเออเอากินนิดนึงเอาเอาไม่กินด้วยเออ
ไม่กินเดี๋ยวกินเอง
อะไรนะ มันเล็กไปโอ้โหธรรมดามาเจอขนาดนี้ อามาดนตรีมา เฮ้เฮ้ พอค้างไว้ ค้างไว้ อือหือ โอ้โหคุณพระช่วยสองมือตบเอาตีนแปะ เหลือไว้ให้ควายอีกหน่อย อือหือดนตรีมา โอ้โห เป็นไง เฮ้เฮ้ เฮ้ พอครับ